เกาหลีซะบ่บัดเนี่ย
หามึงเอ้ยรอให้รอขาด หมอลำจะไหนมารออัศจรรย์แต่กูว่ามันดาราเอาโลด ที่แรกบอยศิริชัยก็เด่นอยู่ บัดพ่อแต่เอาเท้านกขึ้นมาล่ะ หน้าเวทีจังไดจังค่อยว่าเอามารอก็บอยศิริชัยน้อบาดนี้ว่าซั่น
โอ้ยขอบคุณหลายๆนะครับเป็นเกียรติหลายได้ขึ้นมาเวทีอันทรงเกียรติของไอ้บอยศิริชัยนะครับปุ่นนั่งอยู่ทางปุ่นนะไอ้มาหลายคนอยู่
เมื่อนี้พักแรม
แมนครับ
นะฮะก็มีงานเมื่อคืนนี้อยู่ อำเภอจังหาร
แมน
จังหวัดร้อยเอ็ดของเฮานะฮะมื่อนี้ก็เลยพาลูกน้องพักแรมมือหนึ่งมืออื่นทำการแสดงต่อ
ครับ มืออื่นยุคเกาะกลางอำเภอหนองฮีนะครับผม
มืออื่นอยู่อำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ด
แมน ครับ
อันนี้คือวิธีหมอลำพี่น้องครับค่าน้ำมันนี่สำคัญที่สุดเลยนะฮะว่างมือหนึ่งสองมือคันบ่จำเป็นก็บ่พาลูกน้องเดินทางเพราะว่าคันล้อหมุนย่ำได้นี่เป็นค่าใส่จ่ายนกพงศกรครับสายเลือดเดียวกันออกจากระเบียบวาทศิลป์ก็ถือว่าเป็นน้องชายแบบข้านตามกลกันมา บ่ได้เจอกันจักเถื่อ โดนไปได้แล้วบ่ได้พอกัน
ประมาณ2 เดือนครับ ก็ยังไปกินข้าวน้ำกันอยู่แหม
โอ๊ยติกูลืม
<laughs> เออ
อาจเป็นคนลืมง่าย
ตี
อันกันน้องนุ่งมูพวกนั่นสิบ่ค่อยจำดอก
ครับจำยัง
ว่าจังไดก่อนลูกพี่
จำแต่เมียผู้เดียว
อันใดก่ออันใดก่อ
จำแต่เมียผู้เดียว
อันนี้คือคำตอบ เราเป็นคำตอบให้แล้ว
ครับผม
จริงๆแล้วนะฮะก็ บ่ได้มีผู้ใดเลย จากเฮือนระเบียบวาทศิลป์ออกข้านตามกลกันมานี่ การมาเป็นหัวหน้าวงหรือการมายืนอยู่จุดเนี่ยลอยอันพันยางการดูแลลูกน้อง 300-400 คนจับปูใส่กระดงส่วนสิเป็นอันหนึ่งอันเดียวส่วนสิเป็นวงเป็นคณะนะฮะให้กำลังใจแล้วก็ซอยให้คำปรึกษาบางที่ผมก็ต้องขอคำปรึกษาจากน้องชายน้องชายเช่นเดียวกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน
ครับอ้ายไก่คำปรึกษาน้องได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับมีอันเดียวที่ให้คำปรึกษาบ่ได้
แม่นหยังล่ะ
เรื่องเงินครับ
อันนี้มันบ่แม่นแนวเว้ากันตัว คันเว้าฮอดเรื่องเงินมานี่มันผิดกันโลด ฉะนั้นบ่ต้องพูดถึงเรื่องเงินนะฮะเอาจังซี่ขึ้นมาถึงงานแล้ว
ครับผม
อันนี้ไอ้ถือขออนุญาตเด้อ
ครับอ้าย
บ่ได้เตรียมกันไว้ก่อนที่แรกว่าแม่นเพิ่นสิเข้าไปหาหลังเวทีมายืนอยู่หน้าเวทีแล้วพี่น้องเฮาได้เห็นแล้ว
ครับ
ห้องเพลงใส่เวทีอ้ายจักหนึ่งเพลงได้บ่